นะครับท่านผู้ชม เลี้ยงกบแบบนี้นะครับ ไม่ต้อง ขุดบ่อให้เหนื่อยนะครับ ไม่ต้อง ก่ออิฐให้เสียเวลานะครับ นะครับ เราก็มีบ่อน้ำนะครับ ให้กบไม่ว่าจะเป็นลูกกบ พ่อแม่พันธุ์กบจะกินกล้องแล้ว <laughs> นะครับ นี่ครับ เนี่ยเราเอากระมังเนี่ยไปแล้วเนี่ย เข้าคู่แล้วนี่ใกล้แล้วไปแล้วนู่นไปแล้ว ครับ นี่ ก็จะได้บ่อน้ำใสสะอาดนะครับ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ แบบเนี้ย เอากระมังเก่ามาเนาะ แล้วก็สักสามวันก็เปลี่ยนทีนะกบจะมีน้ำใส ให้เราอยู่ยุงมาไข่แล้วก็เทออกนะครับ ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะครับ นะครับ เป็นการประหยัดน้ำได้ด้วยนะครับแล้วน้ำที่ใช้เนี่ย น้ำที่เหลือใช้ก็ไปรด ผักรดมะนาวได้นะครับ รดพืชผักสวนครัวพวกนี้ต้นพริก ข่าตะไคร้ได้สบายนะครับ นี่นะครับ หลักง่ายๆเนาะ ลองเอาไปทำดูนะครับ มันง่ายดีนะครับ อย่างแบบเนี้ยนะครับทางช่องคือคล้ายๆว่าเลี้ยงแบบคนขี้เกียจอะขี้เกียจขุดนะครับ พอขี้เกียจขุดลองเอากระมัง เมื่อก่อนก็ขุด แต่เนี้ยเวลายกไปเทอะ ยกน้ำเทอะดินมันดูดตรง อ่า ก้นกระมังนะครับ ก็ ทำให้มันยากนะครับ ยกยากอะไรประมาณนี้ พอยกยากเราก็เออเอาแบบนี้ดีกว่าง่ายดี นะครับตั้งเฉยๆนะนะ แล้วก็เปลี่ยนให้น้ำสามวันเปลี่ยนที่นะครับเพราะกบมันจะเข้ามาขี้ใส่ตรงนี้นะครับ นะง่ายๆนี่ แล้วกบสะอาดด้วยนะครับ สมบูรณ์ดีด้วยนะ อยากจะอยู่ในกระมังหรือว่าจะอยู่บนดิน ให้เลือกเอาชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ อ่า นะครับ ง่ายๆนะครับ อ่าแบบคนขี้เกียจนะครับก็คลิปนี้ ถ้าท่านว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เอาช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตัวใหญ่มาก